สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม และก็สวัสดีเพขวัญด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ครับเรามีคำถามอยากสอบถามเพขวัญว่า หลังจากที่เราฉีดวัคซีนครับผม แล้วมีอาการปวดบริเวณที่ฉีด หรือมีอาการปวดหัวไมเกรน แบบนี้สามารถรับประทานยาแก้ปวดได้หรือไม่ครับ
ตามหลักการแล้วนะคะ เมื่อเรามีอาการปวดก็สามารถทานยาบรรเทาอาการปวดได้ตามปกติเลยค่ะ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ทานยาบรรเทาอาการปวดอักเสบจะมีผลกระทบต่อประสิทธิภาพของวัคซีนหรือเปล่า อันนั้นคือความกังวลในก่อนหน้านั้นนะคะ แต่ปัจจุบันค่ะข้อมูลการศึกษาในเรื่องของงานวิจัย ก็ยังไม่พบถึงผลกระทบหรือความอันตรายที่เกิดขึ้นนะคะ และประกอบกับปัจจุบันทางสมาคมประสาทวิทยาแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้ออกประกาศออกมาแล้วว่า หากเราไปฉีดวัคซีนแล้วเรามีอาการปวดบริเวณที่ฉีดปวดหัวไมเกรนหรือมีไข้ก็สามารถทานยาบรรเทาอาการปวดได้ค่ะ ทั้งกลุ่มของ NSAID นะคะ และก็กลุ่มของเออร์โกตามีน รวมถึงกลุ่มทริปแทนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อย่างนี้นี่เองนะครับผมขอบคุณเพขวัญมากๆเลยครับ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับผม
เพราะเราห่วงใยคุณ